สวัสดีค่ะ ตอนนี้ ขึ้นมาบนบ้านค่ะ เพื่อที่จะมาแลกตังค์นะคะ ให้ดู เหนื่อยมาก ดูสภาพหัวแบบยุ่งเหยิงสุดๆ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นค่ะที่บ้าน อากาศดีมากมากมาก ก็คนมาเที่ยวเยอะแยะมากเลยงานไหลเรือไฟปีนี้ แต่ว่าเป็นคนนครพนมจริงๆนะคะ แต่ว่าไม่มีโอกาสจะได้ดูไหลเรือไฟเลย เมื่อวานนี้ก็ปิดร้านเกือบเที่ยงคืนเสร็จแล้วก็ว่าจะไปกินข้าวอยู่ร้านนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ ไม่ได้กิน ไปถึงครัวปิดแล้วครับ สรุปก็ต้องมากินข้างบ้านที่โอไฮโอ เอ่อวันนี้จะมา แวบขึ้นมาค่ะ ขอพ่อขึ้นมาแลกตังค์แต่ ก็แลกตังค์จริงๆนั่นแหละ ข้างล่างไม่มีเงินทอนเลยลูกค้าเยอะมาก ขอเวลาทำหาทำมาหากินหน่อย เออเนี่ยนะคะ หลายคนบอกว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อนอน แต่นุช จะใส่ให้ดูใส่แล้วใส่มามันก็ไม่ใช่ชุดนอนอย่างนี้ที่คิดนะคะ มันเหมาะกับอากาศเย็นมากๆเลย ยิ่งคู่กับเลกกิ้งนี่น่ารักดี เดี๋ยวนุชจะโชว์ให้ดูว่าใส่มาเป็นไง นุชเป็นคนค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะคะ เสื้อเวลาใส่มาก็คือแบบมันจะเป็นตัวใหญ่มาก เรายิ่งนุชสูงแค่ร้อยห้าสิบแปดนี้เกือบเท่าข้อเท้าเลย นุชก็เลยเอามาใส่เป็นนี้ค่ะ เอวสูง อันนี้ใส่กระโปรง Topshop นี่ นี่ค่ะ ใส่มามันก็เลยไม่เตี้ยตันอย่างที่เห็น ได้อยู่ เดี๋ยวจะขึ้น <laughs> เดี๋ยวจะลงไปขายของแล้วค่ะ แต่เออนี่เห็นไหม เดี๋ยวจะตั้งให้ดูว่า เวลาใส่มาแล้วมันเป็นยังไง เนี่ย อ่า นี่ค่ะ ใส่มาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เวลามองด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เสื้อมันค่อนข้างที่จะแบบตัวใหญ่มาก แล้วก็เลย ใส่เป็นแบบนี้ซะเลยค่ะ เหมาะกับอากาศเย็นบ้านเรามากๆ อันนี้นุชจะแมทช์ให้ดูนะคะว่าเราเวลาเราแต่งตัวเราจะแต่งยังไง อ่ะ นุชใส่เป็น อย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วนุชก็ เออ จะสะพายกระเป๋า แอบใส่หมวกบ้าง อันนี้เป็น นุชเรียกว่ามันเป็น boy collection ของนุชนะคะ <laughs> เนี่ย เป็นแบบนี้ โอ้ สาวหวานก็แต่งได้นะคะ ใส่มาก็เป็นแบบนี้ค่ะ รู้ว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ นึกว่ามันน่ารักดี นี่ ใส่มาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไม่เวอร์จนเกินไปนะคะ สามารถใส่แบบ อากาศเย็นสบายๆได้ หรือใครไม่ชอบใส่แว่นก็ไม่ต้องใส่แว่นนะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงนุชขอตัว ไป ขายของแล้วดีกว่า จะโดนพ่อบ่น เออ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวไปขายของแล้ว แล้วเจอกันใหม่ค่ะ มาอัปเดตให้ดูแค่นี้แหละ บ๊ายบาย